ขอโอกาสท่านพระเถรานุเถระ ในมณฑลพิธีมหาวิหารแก้วร้อยเมตรแห่งนี้ ทุกรูปซึ่งมี ท่านเจ้าคุณ พระมหาโพธิวงศาจารย์ราชบัณฑิตวัดราชโอรส ราชโอรสาราม พร้อมด้วยท่านเจ้าคุณพระ เทพ พรหม เวที วัดพระปฐมเจดีย์ เป็นต้นเป็นประธาน ขอเจริญพรญาติโยม สาธุชนทุกท่าน ซึ่งมีหม่อมหลวงเอื้อมสุขกิติยากร ดร.ปริญญานุตาลัย และคุณเยาวลักษณ์ มิตรศรัทธาพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ใน มณฑลแห่งนี้ วันนี้ ทางวัด จันทารามวัดท่าซุง วัดหลวงพ่อ ฤาษีเลียงดำ ซึ่งมีท่านพระครูประหลัดสมนึก สุธรรมธีระสัทโท เป็นเจ้าวาดพร้อมด้วยคณะสงฆ์คณะกรรมการได้ ร่วมกัน จัดพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน ครบ วันมรณภาพ ปีที่ 28 แห่งการถึง มรณภาพของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยาน มหาเถระ อดีตเจ้าวาดวัดจันทารามแห่งนี้ ซึ่งพิธีได้ ผ่านมาตามขั้นตอน ดังเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้ว เพื่อ เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ที่ทางคณะสงฆ์ อุบาสกอุบาสิกา ศิษยานุศิษย์ของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานมหาเถระ ได้มีต่อ พวกเรา ซึ่ง ทุกท่านที่มาร่วมในพิธีในวันนี้ ผมอาตมาภาพเชื่อแน่ว่าทุกรูปทุกท่านคงจะ มีความปีติมีความอิ่มบุญ ในการที่พวกเราได้มา บำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศล ถวายหลวงพ่อ ผู้มีพระคุณ ต่อ พวกเราในฐานะที่เป็นพุทธบริษัทเป็นศิษยานุศิษย์ หลวงพ่อ พระราชพรหมยานนั้นพวกเราทราบดีว่า พระเดชพระคุณได้บำเพ็ญ <coughs> ประโยชน์ ในฐานะที่เป็น พระสงฆ์รูปหนึ่งในพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่เป็นพระสงฆ์ธรรมดาแต่เป็น พระสงฆ์ ที่พิเศษรูปหนึ่ง พวกเราทราบดีว่าตลอดชีวิตของหลวงพ่อนั้น หลวงพ่อ ได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจในการบำเพ็ญ คุณูปการ ต่อ พุทธบริษัท เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติพระศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ และปวงชนชาวไทย ก็จะพูดถึงกล่าวถึงว่าตลอดถึงชาวโลกด้วยก็ได้ เมื่อปีประมาณ 2520 กว่า หลวงพ่อพร้อมด้วย ท่านดร.ปริญญานุตาลัยและคณะได้เดินทางไป เผยแผ่พระพุทธศาสนาใน ต่างประเทศด้วยไปถึงอเมริกา อาตมาได้ ถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณ นี่ได้รู้สึกจะเป็นการเดินทางต่างประเทศของท่านครั้งแรก ไปก็ไม่สบายมีคณะแพทย์ พยาบาลที่เป็น ลูกศิษย์ลูกหาได้ ถวายการ บำบัดอาพาธนิดๆหน่อยๆนิดหน่อย ยังจำได้ถึงแววถึงความ ปรีชา ของหลวงพ่อ หมอพยาบาลก็บอกว่าหลวงพ่อต้องฉันยานี่นะ ฉันให้หมดขวดเลยนะ หลวงพ่อก็บอกว่าฉันไม่ได้หรอกฉันหมดขวดไม่ได้ ฉันอันนี้นิดหน่อย หรือเนี่ย หมอก็บอกว่าพยาบาลบอกว่าหลวงพ่อต้องฉันได้สิฉันให้หมดขวดเลย ขวดมันคมนะมันจะบาดปากนะ ท่านก็แสดงมาก็หัวเราะกันท่านมีมุกเวลาไปไหนไปไหนก็คุยกัน มาไม่แปลกใจว่าทำไม หลวงพ่อจึงมีลูกศิษย์ลูกหามาก ท่านเป็นผู้มีความรู้และมีความสามารถ ในการเผยแผ่ในการเทศในการแสดงธรรม เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจว่า งานที่หลวงพ่อทำ หลวงพ่อนี่เกิดวันที่8กรกฎาคม 2459 จำพ.ศ.ให้ดีนะ แล้วก็มรณภาพวันที่30ตุลาคม 35 249 2459 2535 นะ และอายุท่าน 76 เพียงอายุแค่ 76 โอ้โหผลงานท่านนี่ ไม่น่าเชื่อเลย เป็นที่ประจักษ์แก่วงการ พุทธศาสนาของเรา นี่อย่างเนี้ยอย่างที่เห็นอยู่เนี่ย มันเป็นญาติโยมที่หลั่งไหลมาอย่างขณะนี้นี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะ ยังมีอีกมากมาย ใน ราชอาณาจักรไทยของเราเนี่ยแม้ในต่างประเทศก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ญาติโยม ส่วนหนึ่งที่มาเนี่ยต่าง ก็ได้มาแสดงออกถึง ความกตัญญูกตเวทีตอบแทนคุณพระคุณของหลวงพ่อ ที่ได้มีต่อพวกเรา ต่อประเทศชาติศาสนาสถาบันและปวงชนชาวไทยและชาวโลก ให้เป็นที่ประจักษ์อยู่ขนาดนี้ ซึ่งในการทำความดีของพ่อเนี่ยพ่อเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะ ทำเพื่อเอามีแต่ให้ไม่มีที่สิ้นสุด หา คนอย่างนี้หายาก พระส่วนใหญ่ก็จะต้องทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมอย่างนี้อย่างที่หลวงพ่อทำอยู่เนี่ย แต่หลวงพ่อเนี่ย เห็นประจักษ์ ชัดเจน ของพวกเราทุกคน เพราะฉะนั้น การที่ญาติโยมเมื่อได้ รับประโยชน์ ได้ รับพระคุณ ความเมตตากรุณาจากหลวงพ่อแล้วเนี่ย ยังระลึกนึกถึงอยู่ นี่คือชื่อว่าเรามีคุณ งามความดีเป็นที่ประจักษ์อยู่ และยิ่งเราได้มาแสดงออก ถึงความดี คือความกตัญญูกตเวทีนี้ให้เป็นที่ประจักษ์ ด้วยการมา ทำบุญทักษิณานุปทานอุทิศถวายของท่านในวาระสำคัญอย่างนี้ จึงถือว่าเป็นผู้มี บุญที่สูงขึ้นไปอีกคือกตเวทีนั่นเองทำให้เป็นที่ ปรากฏ เช่นนี้ จึงเป็นสิ่งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกย่อง ว่าเป็นคน ที่มีความดีพร้อมโดยแท้ อย่างที่ตรัสไว้ว่านิมิตังสาธุปนังกตัญญูกตเวทิตา เนี่ยเป็นพวกเราได้แสดงออกถึงความกตัญญูและกตเวทีด้วยเป็นที่ประจักษ์ นึกมาทั้งครั้งใดก็ตาม เราก็มีความปีติมีความอิ่ม ในบุญที่เรา คิดจะทำแล้ว แล้วก็ได้ทำไม่ใช่คิดจะทำแล้ว ยังไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นเราได้มา ด้วยตัวของเราเอง และญาติมิตรของเราอาจจะไม่ได้มาแต่อนุโมทนาสาธุการมา ร่วม หรือ อนุโมทนาอยู่ที่บ้านที่จังหวัดไหนก็ตามสาธุนั้นก็เป็นบุญกุศลที่สำเร็จด้วยปัตตานุโมทนามัยกุศลเช่นเดียวกัน เพราะนั้น ญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้มาบำเพ็ญกุศลในวันนี้ ขอให้ทุกท่าน พึงมีความ ปีติยินดี ดีใจที่เราได้ ตอบแทนคุณูปการของหลวงพ่อ ผู้ที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่ ได้บำเพ็ญประโยชน์แก่ประเทศชาติศาสนาสถาบันและปวงชน ไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาใดๆอย่างเป็นที่ประจักษ์อยู่ เป็นมาภาพในนามของคณะสงฆ์ก็ขอใช้เวลาน้อยนิดนี้ กล่าว โทมนัสกถา ชื่นชมยินดีในคุณงามความดีของหลวงพ่อ สั้นๆแล้วก็ ขอให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนก็พึงมีความปีติยินดีในบุญกุศลที่พวกเราได้ทำได้ตอบคุณ คุณูปการของท่านในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรขอญาติโยมได้เตรียม ถ้าใครมีที่ตรวจน้ำก็ตรวจน้ำถ้าไม่มีก็ให้ แผ่ ตรวจน้ำใจ ก็จะสำเร็จ ปัตตานุโมทนามัยกุศลแด่หลวงพ่อเช่นเดียวกัน ท่านพระเถรานุเถระซึ่งมีท่านเจ้าคุณพระมหาโพธิวงศาจารย์องค์ประธานในพิธีสงฆ์ จะได้ประกอบพิธี อนุโมทนาเป็นภาษาบาลีสืบต่อไปณ บัดนี้